จ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง อยู่ก็ช่องยายพานะจ้าวันนี้ยายพาจะพาพี่น้อง มาหาหน่อไม้จ้ะ มาเอาหน่อไม้จ้ะพี่น้อง หน่อไม้ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลจ้ะพี่น้องเอาเลย เอา เอาเลยเอาเลยอู้หน้าไทยบินตั้งหลายลูกอันนั้น บินตั้งหลาย พี่น้อง
ให้เบอร์หนึ่งตัวนี้
ฮะ อันนั้นก็กำลังโผล่ขึ้นนั่นก็ลึกอยู่ด้วย ที่จะตัดไม้ทำเป็นดำไม่กวดผมวะ เออ
โอ้โหไปลงเลย
โอ้ เขาชกบินตั้งหลายนะ เขาชกบินขึ้นตั้งหลาย สูงขึ้นนะโอ้ยนาไทยไม่เอาหรอกเอาไว้ใช้งานเอาไว้ทำด้ามไม่กวด
ไหน
นี่ ช่องอัน นั่นอันนึง เอาเต็นโนโพที่กำลังที่ก็ว่ากิน
โอ้ไปลงเลยโอ้โอ้โอ้ นี่พี่น้องเลย
เดี๋ยวลองคุดอีอันนี้ดิ คุดอีอันที่กำลังโผล่อะเนี่ย
ไหน
ทุกที่
ไหน
นั่นนะเออ คุดถ่วน
โอ้
มันลึกไงเออ
ได้อยู่โอ้มัน
มันสุไง
เฮ้ย ยังนี่วะ
นั่นแหละที่หน่อไม้มันเป็นหน่องาม
โอ้เดี๋ยว นี่กำลังขึ้น
อันไหนกินอร่อย
นี่
นี่ไงนะไทยนู่น
ไหน
นี่ฟังนี่นะเออ
นี่
เอาได้ไหม เอาหน่อไม้ออก เออ บินตั้งหลายเนาะ
ต้องดูเดี๋ยว นี่มันแตกมาใหม่พี่น้องเลย
ไหนมันแตกมาไหม
ออกมาแล้วมันออก
ไหน
โอ้โห
ไหนเดี๋ยว หน่อสวยเนาะ
นี่ นี่มาดูนะ
นี่
ยัง มันอะไร เรื่องแตกใหม่เถอะ
คือถ้าดึงออกนี่เขาก็แตกใหม่นะไทย
เออเนี่ย
ถ้าเราเนี่ย
มีเวลามาทำมันเดียวพยายามพอโหลเนาะเนาะ เนี่ยเป็นไงหมดอ่ะ
ไม่ใช่ข้างนอกมันออกเต็มนะ
โอ้ยเกินโอ้มันพูดเลยว่ะ คนข้างหมด
พี่น้อง บินขึ้นเต็มเลย
ใช่ข้างรถไม่ได้
นะ
นี่มันขึ้นฟันแล้วนี่
ไหน ฟันดอกอ๋อฟันเองอุ้ย
อย่างเลย
บินขึ้นเต็มเลย
โอ้วาง โอ้ยอะไรน้อยนะ
ไหน
น้อย
ไหนนอนหน่อย
มันออกนี้นะ วางลงไป
ไปต่อดูฝั่งนู้น
ไหน
ฝั่งนู้น
ไหน
ฝั่งนู้นน่ะ
นี่
ไม่ใช่พี่น้อง อุ้ยตัวทาก เอาไปต้มจ้ะพี่น้อง ต้มจิ้ม น้ำพริกกะปิจ้ะ หาพอเตะ ได้เจ๋งได้ กับเขาเวลาจ้ะพี่น้องไม่เอามากจ้ะ จ้ะพี่น้อง ยายพาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ยายพาด้วยเด้อจ้า สวัสดีจ้า